ชาติทั้งนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจในจังหวัดชลบุรี ต่างรับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งไปพร้อมๆกับคนไทยที่นี่ค่ะ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้ แต่พวกเขาก็มีมุมมองหลายอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ ซึ่งมีทั้งมุมที่เหมือนและมุมที่แตกต่างจากคนในพื้นที่
As Pattaya joins the rest of Thailand in the countdown to the general election, which takes place on the third of July, local campaigning is continuing and the numbers of trucks with loudspeakers here in Thailand, violence is common during election campaigns, and as election day comes closer, many are hoping that Pattaya a political party.
ข่าวการทำลายป้าย หาเสียงในพื้นที่ การหาเสียงของ ผู้สมัครทั้ง แปด เขตในจังหวัด เป็นความ เคลื่อนไหวทาง การเมืองที่สื่อ
There will be eight candidates attempting to win seats in the next parliament in the Chonburi province area.
ท้องถิ่นภาคภาษา อังกฤษอย่าง พัทยาวัน รายงานให้ชาวต่างชาติที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีได้ทราบ แม้จะไม่ได้ให้น้ำหนักเสนอเป็นข่าวหลัก แต่บรรณาธิการพัทยาวันบอกว่านำเสนอข่าวเลือกตั้งเพื่อให้กลุ่มลูกค้าที่มีทั้งนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจในพื้นที่ทราบความเคลื่อนไหวทางการเมืองของไทยบางประเด็นที่อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเขา
เขาอยากให้มีการเลือกตั้งที่ลงตัว และไม่มีปัญหาไม่มีการค้านการอะไรเกิดขึ้นเพราะเขา เบื่อในการที่ว่าเกิดเหตุต่างๆที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับมันส่งผลกระทบต่อบุคคลทางด้านธุรกิจเนี่ยค่อนข้างเยอะ เมื่อเกิดหนึ่งครั้งคนในพัทยานักท่องเที่ยวค่อนข้างจะหายเพราะฉะนั้นธุรกิจก็จะ ก็จะค่อนข้างจะซบเซาลงการท่องเที่ยวค่อนข้างจะ เฟลลงแต่ตอนในช่วงนี้กำลังมาดีขึ้นแล้วแล้วก็อยู่ในช่วงการเลือกตั้งเขาก็เลยมองว่า อยากให้ทุกคนน่ะได้ออกมาใช้สิทธิ์จริงๆและยอมรับในผลของการเลือกตั้งจริงๆได้ไหม
ดันแคนอดีตผู้สื่อข่าวชาวออสซี่ที่มาใช้ชีวิตอยู่ในพัทยานานเกือบ ยี่สิบ ปี ปัจจุบันเขาเป็นนักเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย เขามองว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวอาจไม่ได้สนใจข่าวการเลือกตั้งของไทย เพราะเดินทางมาเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่สำหรับกลุ่มนักธุรกิจหรือกลุ่มที่มาอยู่ถาวรจะให้ความสนใจข่าวนี้อย่างแน่นอน เพราะเป็นสิ่งที่กระทบต่อการใช้ชีวิตและการประกอบอาชีพของเขา ดันแคนบอกว่าการคอร์รัปชันยังคงเป็นภาพลักษณ์ที่เด่นชัดของนักการเมืองไทยในสายตาต่างชาติ
Corruption โอเค ฝรั่งรู้ corruption ที่เมืองไทย ไม่ดีนะไม่ดีมากไม่ดีมากสำหรับสำหรับคนไทย โอเคฝรั่งด้วยนะสำหรับฝรั่งด้วยแต่ว่าผมบอกแล้วนะโอเคมามามีปัญหามากโอเคกลับบ้าน แต่ว่าคนไทยไม่ได้คนไทยอยู่ที่นี่ คนไทยก็คิด ไม่ดีสำหรับคนไทยนะ สำหรับฝรั่งด้วย สำหรับฝรั่งเป็นเป็นเป็นเจ้าของบริษัท ทำงานโอเค
ดันแคนทราบดีว่าในสายตาคนไทยหรือแม้แต่ชาวต่างชาติบางส่วนอาจมองว่าชลบุรีคือเขตอิทธิพลหรือบางคนอาจเรียกว่าเขตมาเฟียแต่สำหรับดันแคนเขาคิดว่าคำนั้นอาจดูมีความหมายในแง่ลบจนเกินไป ดันแคนใช้คำว่า Dominant Family ซึ่งหมายถึงชลบุรีมีครอบครัวของผู้กว้างขวางและมีฐานะในพื้นที่ที่อาจมีอำนาจทางการเมืองด้วย
Dominant family โอเคมัน ที่ประเทศสหรัฐนะ คน ชื่อสำหรับ จอห์นเคนเนดีโรเบิร์ตเคนเนดี เขาจะมาเคนเนดีเป็น Kennedy family เป็น บางคนบอกอ๋อไม่เป็นมาเฟียไม่ใช่เป็นมาเฟียเป็นเป็นเป็น รวยนะเป็นโอเคอยากเป็นไปไปไป politics เป็นอยากเป็น president อยากเป็น senator ที่ชลบุรีด้วยนะโอเคมีมีคิดมีมีมี family อยากเป็นโอเค ไม่ใช่มาเฟียเป็นเป็น dominant อยากอยากเป็นเป็นนายก นายกรัฐมนตรีนายกพัทยานายกชลบุรีเขาจะมาเป็นเขาเพราะว่าคิดโอเคมีไอเดียมีไอเดียนะก็ก็ทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ เอ่อ บางคนคิด ทำอะไรทำอะไรอยู่โอเคบางบางครั้งบางทีนะบางทีก็เอาสถานด้วยโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าขอเพิ่มดีกว่าเพิ่มดีกว่าชลบุรีโอเคไม่เป็นไร พัฒนาใช่ใช่เอ่อ
ไม่ว่าผลการเลือกตั้งของจังหวัดชลบุรีผู้ชนะจะเป็นพรรคของผู้กว้างขวางในพื้นที่หรือพรรคอื่นๆก็ไม่แตกต่างกันในความเห็นของดันแคนเพราะที่ผ่านมาไม่ว่าพรรคใดจะได้ที่นั่งสสในพื้นที่นี้แต่ชลบุรีก็เป็นจังหวัดที่ได้รับการดูแลและพัฒนาในทางที่ดีขึ้นอยู่เสมอวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยาไทย พี บี เอส รายงาน